โครงการพัฒนาและเชื่อมโยงผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และ SME จังหวัดลำพูน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 จังหวัดลำพูนเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีภาคอุตสาหกรรมเป็นฐานเศรษฐกิจสำคัญ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนจึงได้ดำเนินโครงการ พัฒนาและเชื่อมโยงผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และ SME จังหวัดลำพูน โดยมุ่งยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการในพื้นที่ ให้มีความพร้อมเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทาน อุตสาหกรรมอย่างเป็นรูปธรรม และเสริมสร้างระบบนิเวศอุตสาหกรรมของจังหวัดให้เติบโตอย่างยั่งยืน โครงการนี้มีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ SME ทั้งด้านกระบวนการผลิต การบริหารจัดการ มาตรฐานอุตสาหกรรม และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ควบคู่กับการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ระหว่างผู้ประกอบการ SME และอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในพื้นที่ เพื่อเชื่อมโยงไปสู่โอกาสทางธุรกิจเชิงพาณิชย์จริง การดำเนินโครงการประกอบด้วยกิจกรรมสำคัญ 4 กิจกรรม ได้แก่ 1. การสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางธุรกิจ ระหว่างสถานประกอบการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ และ SME จังหวัดลำพูน 2. การอบรมและสัมมนาเสริมสร้างองค์ความรู้ ด้านมาตรฐานโรงงาน การบริหารจัดการ การตลาด และการจัดทำแผนธุรกิจด้วย AI 3. การศึกษาดูงานสถานประกอบการขนาดใหญ่ เพื่อเรียนรู้ระบบคุณภาพ กระบวนการผลิต และระบบจัดซื้อจริง และ 4. กิจกรรมแสดงศักยภาพผู้ประกอบการ SME จังหวัดลำพูน และการจับคู่เจรจาธุรกิจ หรือ Business Matching จากการดำเนินงานตลอดโครงการ มีผู้ประกอบการ SME เข้าร่วมโครงการจำนวน 21 ราย และมีผู้แทนจากสถานประกอบการขนาดใหญ่เข้าร่วมจำนวน 8 ราย ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ ผ่านการประเมินตามเกณฑ์ คิดเป็น100% สูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ และได้จัดตั้งเครือข่ายความร่วมมือ 1 เครือข่ายคือ เครือข่ายความร่วมมืออุตสาหกรรม SME ลำพูน เพื่อการเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทาน ในด้านผลลัพธ์และผลกระทบ ผู้ประกอบการมีความรู้และความเข้าใจด้านมาตรฐานอุตสาหกรรม การบริหารจัดการ และการใช้ AI เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน คะแนนความพึงพอใจต่อกิจกรรมโดยรวมอยู่ในระดับดีมากถึงดีมากที่สุด นอกจากนี้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงคู่ค้ารายใหญ่ได้โดยตรง เพิ่มโอกาสเข้าสู่ซัพพลายเชน และลดการพึ่งพาการนำเข้าจากนอกพื้นที่ ส่งผลเชิงบวกต่อเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของจังหวัดลำพูน จากกิจกรรมพบว่า เกิดการจับคู่ธุรกิจที่จะเกิดการซื้อขายจำนวน 22 คู่ คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 61 ล้านบาท สะท้อนให้เห็นว่า โครงการสามารถสร้างผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ และความคุ้มค่าต่อการลงทุนของภาครัฐได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยสรุป โครงการพัฒนาและเชื่อมโยงผู้ประกอบการอุตสาหกรรมรายใหญ่ และ SME จังหวัดลำพูน ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ทั้งในด้านการพัฒนาองค์ความรู้ การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และการวางรากฐานความสัมพันธ์เชิงธุรกิจในระยะยาว โครงการนี้จึงถือเป็นกลไกสำคัญ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของจังหวัดลำพูน และควรได้รับการต่อยอดและสนับสนุนอย่างต่อเนื่องในอนาคต